สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกับเจลินอีกแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ เราได้ทำการเจาะลึกเกี่ยวกับ 23 มณฑลของประเทศจีนไปแล้ว วันนี้นะคะ เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับ 5 เขตปกครองตนเองของประเทศจีนกันบ้างค่ะ ประเทศจีนเป็นประเทศที่การปกครองค่อนข้างซับซ้อนนะคะ หลายๆ คนเนี่ยอาจจะคิดว่าประเทศจีนมีแต่มณฑลใช่ไหมคะ แต่หลังจากที่เพื่อนๆดูคลิปนั้นไปแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเข้าใจว่าประเทศจีนมีทั้งหมด 23 มณฑล 5 เขตปกครองตนเอง 4 เทศบาลนคร และ 2 เขตปกครองพิเศษค่ะ พิเศษตรงที่ไม่เหมือนประเทศอื่นนะคะ ก็คือประเทศจีนจะมีเขตปกครองตนเอง ว่าแต่เขตปกครองตนเองคืออะไรกันล่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเล่าถึง 5 เขตปกครองตนเองของประเทศจีน หรือในภาษาจีนเราจะเรียกว่าจื่อจื่อชูเขตปกครองตนเองนะคะ จะมีรัฐบาลท้องถิ่นของตนเอง แต่จะมีสิทธิทางกฎหมายมากกว่ามณฑลอื่น ๆ และมีกฎหมายของตนเองด้วยนะคะ เขตปกครองตัวเองนะคะ จะมีชนกลุ่มน้อยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก งั้นเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ ที่เขตปกครองตนเองที่ 1 เขตปกครองตนเองที่ 1 นะคะ เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ เอ๊ะ ชื่อนี้คุ้นๆใช่ไหม เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินจากข่าวหรือทีวีกันมาบ้าง ซินเจียงเป็นเขตปกครองตนเองในพื้นที่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนนะคะ ตามแผนที่นี้เลย เป็นเขตปกครองตนเองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีนนะคะ ดูจากแผนที่จะรู้เลยว่าใหญ่มาก เมืองเอกก็คืออุรุมชี ประชากรส่วนมากจะเป็นชาวอุยกูร์ ความหมายของชื่อซินเจียงนะคะ ซินแปลว่าใหม่ ส่วนเจียงแปลว่าแนวชายแดน เพราะว่าซินเจียงนะคะ อยู่บริเวณชายแดนของประเทศจีนเลย พูดถึงเขตปกครองตัวเองนะคะ แล้วก็อยากจะรู้ประวัติศาสตร์ของเขตปกครองตัวเองว่าทำไมถึงกลายเป็นเขตปกครองตัวเองได้ พื้นที่ซินเจียงอุยกูร์นี้นะคะ มีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง 3,000 ปี มีอารยธรรมของตัวเองมาอย่างยาวนาน ในอดีตนะคะ พื้นที่นี้ถูกปกครองโดยหลายชนชาติ ซินเจียงตั้งอยู่ในบริเวณที่เป็นยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศจีนนะเพราะเป็นเขตเชื่อมต่อของจีนกับเพื่อนบ้านอีก 8 ประเทศค่ะ เมื่อสาธารณรัฐประชาชนจีนถูกก่อตั้งขึ้นนะคะ บริเวณนี้ถูกตั้งเป็นเขตปกครองตนเอง ประชากรส่วนมากนับถือศาสนาอิสลามนะคะ นิกายซุนี ถ้าพูดถึงคนที่มีบ้านเกิดอยู่ซินเจียงอุยกูร์ที่มีชื่อเสียงมากๆที่ประเทศจีนนะคะ ก็ต้องพูดถึงคนนี้เลย ตีลี่เลอปานะคะ เป็นนางเอกระดับท็อปแนวหน้าของประเทศจีนเลยสวยมาก ตีลี่เลอปาก็มีบ้านเกิดอยู่ที่ซินเจียงเหมือนกัน ต่อมาเขตปกครองตัวเองที่ 2 นะคะ เขตปกครองตนเองมองโกเลียใน ตอนที่ทุกคนได้ยินชื่อนี้นะคะ มองโกเลียใน ทุกคนอาจจะสับสนได้ว่าตกลงมันคือประเทศมองโกเลียหรือแล้วทำไมมันถึงชื่อเขตปกครองตนเองมองโกเลียใน จะบอกว่ามันคือคนละที่นะคะ ประเทศมองโกเลียก็คือประเทศมองโกเลียที่อยู่ข้างบนประเทศจีน แต่ว่าเขตปกครองตนเองมองโกเลียในเนี่ยอยู่ในแผ่นดินจีนนะคะ เมืองเอกคือเมืองฮูฮอตบริเวณนี้นะคะ จะใช้ภาษามองโกเลียก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ชื่อย่อของเขตปกครองนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเหมิง ซึ่งมาจากเหมิงกู่ ซึ่งแปลว่าชาวมองโก ประชากรส่วนมากกลับเป็นชาวฮั่นนะคะรองลงมาจะเป็นชาวมองโก ต่อมาเขตปกครองตัวเองที่ 3 นะคะ กวางซีจ้วง กวางซีจ้วงนะคะ อยู่ใต้สุดของประเทศจีนเลย อยู่ติดกับเวียดนาม เมืองเอกของกวางซีจ้วงนะคะ ก็คือเมืองหนานหนิง ส่วนชื่อย่อของกวางซีจ้วงเราจะเรียกว่ากุ้ยค่ะ กวางซีนะคะ จะมีชนกลุ่มน้อยที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ชื่อว่าชาวจ้วง และใช้ภาษาจ้วงและภาษาแคะเป็นหลักค่ะ กวางซีนะคะ เคยเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลกวางตุ้งค่ะ แต่ว่าก็ถูกแยกออกมาในปี 1958 โดยที่กวางซีมาเป็นเขตปกครองตนเอง ส่วนกวางตุ้งกลายเป็นมณฑลด้วยความที่อยู่ทางใต้นะคะ ติดเวียดนามเลยกวางซีจ้วงนะคะ ก็เลยจะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อน ต่อมาเขตปกครองตนเองที่ 4 นะคะ เขตปกครองตนเองทิเบต คิดว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ น่าจะเคยได้ยินชื่อทิเบตมาก่อน เพราะว่าทิเบตนะคะ เป็นที่ตั้งของเทือกเขาหรือพื้นที่ที่สูงที่สุดบนโลกค่ะ นั่นก็คือเทือกเขาหิมาลัย ทิเบตนะคะ ตั้งอยู่บนเทือกเขาหิมาลัยจนได้ฉายาว่าเป็นหลังคาของโลก เพราะฉะนั้นนะคะทิเบตจึงมีอากาศที่หนาวเย็นมากนะคะ ตรงข้ามกับกวางซีจ้วงตะกี้เลย พอเราอยู่ยิ่งสูงเนาะความกดอากาศก็จะยิ่งต่ำ เพราะฉะนั้นนะคะใครอยากไปเที่ยวทิเบตนะคะ ต้องทำการปรับสภาพร่างกายก่อนไปด้วยนะไม่งั้นจะอันตรายมาก ด้วยเหตุนี้นะคะ ก็เลยทำให้บริเวณทิเบตเนี่ยเป็นบริเวณที่มีประชากรอาศัยอยู่น้อยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ชาวทิเบตยังนับถือศาสนาพุทธกันอย่างเคร่งครัดจนทิเบตได้ฉายาว่าเป็นดินแดนแห่งพระธรรม เมืองเอกก็คือเมืองลาซาและใช้ภาษาทิเบตแบบนี้เลยค่ะ แต่ละภาษามีความแบบสวยงามไม่เหมือนใคร และเขตปกครองตัวเองสุดท้ายนะคะ ก็คือเขตปกครองตนเองหุยหนิงเซี่ย เมืองเอกนะคะคือเมืองอินชวน จะเห็นได้ว่าพื้นที่จะค่อนข้างเล็กกว่าเขตปกครองตัวเองอื่นมากเลย หนิงหมายถึงสงบและเซี่ยหมายถึงราชวงศ์เซี่ยตะวันตก ชื่อย่อของหุยหนิงเซี่ยนะคะ ก็คือหนิง ประชากรส่วนใหญ่จะเป็นชาวฮั่นและชาวหุยค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลของ 5 เขตปกครองตนเองของประเทศจีนที่เจลินเอามาฝากกันนะคะ จะบอกว่ามันเร็วกว่า 23 มณฑลเยอะเลย เพราะว่ามันมีแค่ 5 เขตนะคะ 5 เขตปกครองตนเองนี้นะคะ อาจจะมีหลายชื่อที่คนไทยยังไม่คุ้นเคยเนาะ แต่ตอนนี้ก็คุ้นเคยแล้วใช่ไหมคะ 5 เขตปกครองตนเองนี้นะคะ มีความสำคัญต่อประเทศจีนเลย เพราะว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนแผ่นดินใหญ่นั่นเอง 5 เขตปกครองตนเองนี้นะคะ ก็มีความน่าสนใจแล้วก็มีความไม่เหมือนใคร จริงๆเจลินก็อยากจะลองไปเที่ยวบ้างนะ แต่เดี๋ยวถ้าจะไปทิเบตต้องคอยปรับสภาพร่างกายก่อน ต้องเตรียมตัวไปดีๆนะคะใครอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากนะคะ แล้วมีความแตกต่างทางวัฒนธรรมสูงมาก คลิปต่อไปเพื่อนๆอยากรู้เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับประเทศจีนคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลมาให้เลย วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ